สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เร็วๆนี้ ในเร็วๆนี้ใครจะขอคุณแต่งงาน เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาจะขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้ เป็นใคร ดูแล การดูแลซึ่งกันและกัน คุณดูแลเขา เขาจะดูแลคุณ เขาต้องการดูแลคุณ อยากให้คุณมาดูแลเขา เฝ้าดูแลคุณ ห่วงใยคุณ รอ เป็นพลังงานการรอคนที่คุณรอเขาอยู่ คุณดูแลเขา เขารอคุณ คุณรอเขาเนี่ย ไม่คุณก็เขา แล้วเขาจะขอคุณแต่งงาน รอที่จะได้พบเจอนับเวลารอ คุณรอเขาอยู่ เขารอที่จะพบเจอคุณ รอที่จะมาหาคุณ เขาดูแลคุณ คุณดูแลเขา คุณรักเขา เขารักคุณ ดูเป็นพลังงานที่ดีดูแลห่วงใยกัน นะ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม ตัวเขาเอง เหมือน แล้วอย่างไร เร็วๆนี้เขาจะขอคุณแต่งงาน เหมือนที่ผ่านมา เขาอะ หรือเขาต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคขวางหนามมากมาย เพื่อเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา แล้วก็รอ เฝ้าติดตามคุณอยู่ ดูพลังงานระหว่างคุณกับเขา กว่าที่เขาจะขอคุณแต่งงาน กว่าจะสมหวังกว่าที่เขาจะมาขอคุณได้เนี่ย มีอุปสรรคขวางหนามมากมาย เขาคอยติดตามชีวิตคุณ คุณติดตามชีวิตเขา เป็นการรอคอยอะ ความอดทน อุปสรรคขวางหนามมากมาย เขาทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้มาขอคุณแต่งงาน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ว่าด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ว่าด้วยคาถา รักนี้ใช้ความมานะพยายามอดทนมาก ใช้เวลามาก่อนแล้ว อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ปลูกสร้างต้นรักครอบครัวไปกับคุณ คุณรักเขา เขาก็รักคุณ เที่ยวเทศกาล เร็วๆนี้เขาจะขอคุณแต่งงานในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง เนี่ย นับเวลารอที่จะได้พบเจอ รอที่จะออกอุปส- ออกจากอุปสรรคปัญหา เดินทางมาหาคุณมาขอคุณแต่งงาน เตรียมพร้อม ในความรักนี้เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไว้แล้ว เพียง เพียงแค่รอเวลาเท่านั้น ในเร็วๆนี้เขาจะขอคุณแต่งงานแล้ว เขาเหมือนเตรียมพร้อม ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเหมือนที่ผ่านมาเขา เนี่ยเพราะไพ่ย้ำซ้ำมีอุปสรรคขวางหนามมากมาย หรือกว่าจะ จะได้มาขอคุณแต่งงานน่ะใช้เวลามาก่อนแล้ว คิดถึง คิดถึงคุณมากในตอนนี้ ติดตามชีวิตคุณอยู่ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ คุณก็ส่องมองเขาอยู่ เขาจะขอคุณแต่งงานแล้วเร็วๆนี้ คุณกับเขาถึงแม้ไกลห่างจากกันก็เข้าใจ เข้าใจที่ต้องไกลต้องห่างต้องจาก ต้องมีอุปสรรคปัญหา ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ต้องรอคอย ความรักนี้ต้องใช้เวลา มีมาคุม เขาหึงหวงห่วงคุณนะ ไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจ เขาจะขอคุณแต่งงานละในเร็วๆนี้ เพราะรอ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เตรียมพร้อมไว้แล้ว เป็นคนที่คุณรอเขา คุณคิดถึงเขา คุณอยู่ใกล้เขามีความสุข คุณเคยดูแล เขาดูแลคุณ เขาต้องการดูแลคุณอะ เป็นพลังงานที่ดีนะ ความอดทน ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร ก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน อุปสรรคขวางหนาม เขาไม่ยอมแพ้ แล้วเรามาดูว่า เร็วๆนี้เขาจะขอคุณแต่งงาน เขาวางแผน เตรียมพร้อมไว้แล้ว คิดถึงคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณอีก จะทำอย่างไร อยากบอกอะไรให้คุณรู้ คุณคือของขวัญที่มีค่าสำหรับเขา ดีใจ เขาจะมอบรักที่ดี ความรักดีๆ สิ่งดีๆ ให้คุณมีความสุข ความดีใจอะ มาขอคุณแต่งงาน รักที่จับต้องไม่ได้ รักที่ไกลห่าง แล้วถึงเวลาแล้ว เขา เขาจะ มาขอคุณแต่งงานที่ไกลที่ห่าง แต่เขาเหมือน ดูเขาก็วิตกกังวลนะ เพราะใบนี้พูดถึงความผิดหวัง เหมือนเขาจะบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้คุณผิดหวังในตัวเขาอะ เพราะคุณคือของขวัญที่มีค่าที่ดี ที่สุดสำหรับเขา แล้วเขาว่าเขาจะไม่ผิดหวัง ในตัวคุณ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง คุณอยู่ในใจเขา มองให้ลึก เขาใช้เวลามาก่อนแล้ว เนี่ยก็ใช้เวลา เนี่ย ขอคุณแต่งงาน เขามั่นใจแล้ว แน่ใจแล้ว แอบรัก เขารัก คิดถึงคุณ แอบรักคุณมานานแล้ว คุณกับเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ ต้องการบอกความในใจ ขอคุณแต่งงาน คุณคือคนที่เขารัก เสริมสวย คุณดูหล่อดูสวย แล้วเขาจะพัฒนาตัวเขา นำความสุขเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันตัวเขา เขาอะว่าคุณน่ะ คือของขวัญที่มีค่าที่ดี แล้วเขาจะมอบรักที่ดีให้คุณ มอบ มอบของขวัญ ขอคุณแต่งงาน เขาจะพัฒนาปรับตัวเข้าหาคุณ คุณคือคนหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ ที่ดีพร้อมสำหรับเขา เหมือนเขาจะว่าเขาจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเข้าหาคุณน่ะ พัฒนาการเสริมสวย เหมือนเสริม เสริมพลังเสริมความรัก ให้ความรักเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป เขาหึง เขาหวง เขาห่วงคุณ เขาคิดว่าจะทำอย่างไร เหมือนเขาหาทางออก คิดที่จะมาขอคุณแต่งงาน ต้องใช้ความอดทน เนี่ย คู่กับไพ่เขาเตรียมพร้อมวางแผนชีวิต เขาว่าเขาเตรียมเหมือนอดทนต่อสู้กับเรื่องราวมากมายในชีวิตเขามาก่อนแล้ว เขาแน่ใจแล้ว มั่นใจแล้ว เนี่ย ออกเดท พบปะพูดคุยแล้วก็จะขอคุณแต่งงาน เขาวางแผนเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็คิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา สรุป รักที่ประณีตละเอียดอ่อน ค่อยเป็นค่อยไป ความอดทน เหมือนเขาจะบอกให้คุณรู้ว่าเขามั่นใจละ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะขอแต่งงาน อ้อมกอดแห่งรักมาให้คุณ ต้องการอ้อมกอดแห่งรักของคุณ ความอบอุ่นอยู่ใกล้คุณ นั่นก็ย้ำซ้ำมีความสุขความอบอุ่น ของขวัญที่มีค่า เขารักคุณมานานแล้ว แล้วเขาบอกว่าตัว ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนเขาก็ย้ำซ้ำนะ แล้วเขาเหมือนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามมามาก แล้วก็หึงหวงห่วงคุณ อยากพูดคุย ออกเดท รักที่ละเอียดอ่อน ความรู้สึกที่ดีๆที่มีต่อคุณ แล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไรอีก วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาคิดจะทำอย่างไร ความรักนี้ ชีวิตความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังเหมือนมักมีปัญหาเกิดขึ้นกลางคันเสมอ แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพลังงานที่เขา น่ะดูนิ่งๆคิดหาทางออกจะขอคุณแต่งงานไม่ว่าเขาคิดเขาจะทำอะไรคือชีวิตต้องต่อต่อสู้แล้วคือประสบผลสำเร็จสมหวังช่วงเวลาที่เขามีความสุขเขาหยุดพักพักเหนื่อยดูแลหัวใจเขาว่าจะทำอย่างไรและก้าวหน้าชีวิตก้าวหน้าไปข้างหน้า แล้วเขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะเขาใช้เวลาเนี่ยในการจะคบกับใครอะใช้เวลาแล้วเลือกคบเลือกคนที่มาคบอะเลือกคบ ห้วงแห่งความรัก คุณคือคนที่เขารักฝัน จะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตอยู่กับคุณ น่ะเขาจะเดินทางมา เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ เดินทางมาหาติดต่อสื่อสารพูดคุยมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า เขาจะมาขอคุณแต่งงานแล้วเขาตั้งใจไว้ เนี่ยไม่ยอมแพ้มีพละกำลังความรู้ความสามารถความตั้งใจ เพราะในความรักนี้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง นะ การมีอุปสรรคทั้งดีและร้ายเข้ามาในความรักนี้ทำให้เขาเข้าใจละ จะมาขอคุณแต่งงานเนี่ยเขารักคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณมอบรักที่ดีให้เขาพระนางสุพรรณมัจฉาความสุข ความอบอุ่นความร่มรื่นร่มเย็น มีความสุขนำความสุขมาให้คุณที่เขาคิดเขาหวังเขาตั้งใจอ่ะแล้วเขาต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว แต่รักนี้ใช้เวลาไม่ได้รวดเร็วดังที่คิดนะต้องมีอุปสรรคแก้ไขแล้วเขาพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขานะอดทนรักที่มั่นคงมาให้ พระศิวะ ไพ่ก็ย้ำซ้ำนะเพราะพระศิวะเนี่ยกว่ากว่าจะสมหวังทุกอย่างไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังกว่าที่จะ มาขอคุณแต่งงานได้มีอุปสรรคขวางหนามมากมายรักที่ใช้เวลา พระเทวฤาษีขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา เพราะการเรียนรู้การศึกษา ความมั่นใจและพัฒนา ความรักชีวิตเขาให้เจริญก้าวหน้าเพราะอันใบนี้พูดถึงความรู้ความสามารถ มีความรู้ ผลักดันให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและความรักนี้อดทนมาก่อนแล้ว เดินทาง มาขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้ คิดวางแผนชีวิตไว้แล้วเพราะเขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก นะกำลังนิ่งๆคิด เดินทางติดต่อสื่อสารมาหาพูดคุยบอกให้คุณรู้ นำรักที่ดีมาให้คุณเขาว่าคุณอะเป็นคนที่ใช่ที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขน่ะ ความสุขความอบอุ่นความเข้าใจ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขสิบ เก้าหมายเลขสิบสามหมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดหมายเลข ยี่สิบหก หมายเลขห้า หรือไม่ก็เกิด ปีมะเมียหรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิด เขา เร็วๆนี้เขาจะขอคุณแต่งงาน เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไร เร็วๆนี้มีคนที่เขาจะขอคุณแต่งงาน เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ รักที่ใช้เวลามา มาก่อนแล้ว เขาแน่ใจแล้ว มั่นใจแล้ว เขาจะมาขอคุณแต่งงาน ความรักคุณเป็นอย่างไร พระเทวฤาษี เนี่ยความรักคุณเหมือนกว่าจะสมหวัง หรือคุณเคยผ่านความอึดอัด ความทุกข์ ความไม่เข้าใจกัน หรือบางคนบางท่านคุณว่าคุณจะอยู่เป็นโสด ความเป็นโสด มีความเป็นโสดเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ มั่นคง คุณจะพบกับความสุขความมั่นคง แต่เหมือนผ่านอุปสรรคมาก่อนย้ำซ้ำน่ะ เขาอยู่ในห้วงแห่งความรักเนี่ยคุณจะพบรักความมั่นคง ความสมหวังได้ดังที่คุณคิด เพราะเป็นเนี่ยท้าวเวสสุวรรณคือความสุขความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา คู่ที่ดีดูแลคุณ มาส่งเสริมสนับสนุน หน้าที่การงานคุณได้ คนรอบข้างคุณยอมรับเขา เทพพุทธ ได้พูดคุย คุณวางแผนชีวิตไว้แล้ว รอเวลา เพราะในนี้พูดถึงการพูดการคุย รอเวลาหรือการคิดเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ เพราะเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงใหม่ ความรักนี้ช้าๆมั่นคง หรือคุณจะพบรักแบบกระทันหัน คนในฝันที่คุณฝันคุณรอคอย จะสมหวังเกิดขึ้น เทพจันทร์ วันนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หรือคุณอยู่ในห้วงเวลาแห่งความวิตกกังวล กลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรัก กลัวคนรักไม่รัก ต้องคิดต้องตัดสินใจ คิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายใจ รักด้วยความอ่อนไหว ลังเล ด้วยความไม่แน่ใจ หรือคุณอ่านเดาใจได้ยากอะ แต่อยู่ที่คุณต้องตัดสินใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคง ความรักที่เหมาะสมสำหรับคุณต้อง ต้อง ต้องสามารถดูแลปกป้องคุ้มครองคุณได้อะ เขาดูแลคุณได้ เปลี่ยนแปลงใหม่ เริ่มต้นใหม่ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ออกจากอุปสรรคปัญหา คนที่เขาเรียกหาคุณ คุณเรียกหาเขา พระอภัยมณี กับผีเสื้อสมุทร คนที่แตกต่างไกลห่าง นิ่งเงียบไปแล้ว เขาจะขอคุณแต่งงาน ด้วยความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง พลัดพรากไกลห่าง เรียกหา อ้อนวอน เหมือนทำให้คุณทุกข์วุ่นวายอะ ก่อน ทุกข์ก่อนถึงจะสมหวัง น่ะ พระแม่นางกวัก มีคนที่เขาเรียกหาคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ เพราะคุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ แต่ก็อยู่ที่คุณต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคง ที่คุณจะเลือกว่าตัดสินใจเลือกใคร หรือตัดสินใจไปทางใด ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แต่เหมือนไพ่จะบอกด้วยตัวคุณเองอะ เพราะใบนี้พูดถึงรักที่ใช้เวลา ปรับทัศนคติ ความคิดวิถีชีวิตเข้าหากัน แน่ใจให้มั่นใจเพื่อสร้างความรักความมั่นคงไปในอนาคต ครอบครัวที่มั่นคง พระแม่นางกวัก ที่คุณอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยเสน่ห์ของคุณจะได้รับของขวัญของฝากโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมีคนที่มาขอคุณแต่งงานนำรักที่ดีมาให้คุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสิบเก้าหมายเลขสิบหมายเลขสี่หมายเลขสองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามสิบสี่หมายเลขยี่สิบเก้าหรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดวันพุธ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไร เร็วๆนี้เขาจะ มาขอคุณแต่งงานแต่แต่งงานนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ อยู่ที่ตัวคุณ แล้วเรามาดูว่า คนที่ที่เขาจะมาขอคุณแต่งงานในเร็วๆนี้ เรามาดูว่า ความรักเขา ที่มีต่อคุณ มากน้อยเพียงไร หัวใจเขาเรามาดูบันทึกรักในหัวใจเขา เขาบอกว่าเขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมาหามาขอคุณแต่งงานได้เนี่ย ต้องจัดการเรื่องราวของเขา ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเขา จะมาขอคุณแต่งงานหรือเขาจัดการนะชีวิตเขาเรียบร้อยละแล้วถึงเวลาแล้วเขาจะมาขอคุณแต่งงานแล้วแต่ละคนละท่านเขามีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขก่อน เขายังทำไม่ได้ในตอนนี้ รักที่ใช้เวลา ไม่ได้เหมือนรักนี้ใช้เวลามาก่อน เขาบอกว่าคุณกับเขาถูกกำหนดมา เพื่อพบกันเสมอเหมือนเขียนไว้ดวงดาวผัดพากไม่ไม่ไปจากกันน่ะเป็นคู่กันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอย่างไรในที่สุดก็จะได้สมหวังได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาก็จะมาขอคุณแต่งงานได้แล้วชีวิตเขาเหมือนไกลห่างมีอุปสรรคขัดขวางในชีวิตเขาเนี่ย เขาก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ได้มาสมหวัง มาขอคุณแต่งงานเป็นคู่กัน เขาบอกว่าเขารักคุณสุดหัวใจ รักคุณเท่าดวงจันทร์ ดวงจันทร์ กลับกลับมาในเหมือนเส้นทางของดวงจันทร์ไปกับโลกมนุษย์ไปหาดวงจันทร์น่ะ กลับไปกลับมาเป็นล้านล้านครั้ง รักมากๆ อีกใบ คุณจะช่วยเขาไหมคุณจะช่วยเขาไหมคุณจะรักเขาไหมคุณจะเนี่ย ไปเดินทางใช้ชีวิตไปกับเขาไหมเขาจะขอคุณแต่งงานคุณรับรักเขาไหมเนี่ย เขาอยากรู้แล้วใต้สำรับว่าอย่างไร เขาไม่อยากรออีกต่อไป โปรดเป็นของเขา เขาจะขอคุณแต่งงาน เพราะเขารักคุณมาก ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ